สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันพุธนะ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่เกิดในวันพุธที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ คนที่เกิดในวันพุธนะ 31 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม 2567 นะ ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่ดูเหมือนดวงชะตาชีวิตของคุณจะเริ่มมั่นคง มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรที่ต้องจัดการแก้ไขเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ดูเหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้คุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางในหลาย ๆ เรื่อง หรือเข้าอกเข้าใจในบางเรื่องมากขึ้นนะมีโอกาสเติบโตนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตหรือได้ ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานนะคะหรือการเรียนก็แล้วแต่นะคะ ดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะเริ่มมั่นคงมากขึ้นน่ะความสามารถศักยภาพของคุณจะทำให้คุณมีหลักมีฐานมีความมั่นคงมีโอกาสที่จะมีการงานที่มั่นคงธุรกิจที่มั่นคงยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งมีเงินยิ่งมีตังค์นะการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาจากน้ำพักน้ำแรงความสามารถศักยภาพของคุณหรือความขยันหมั่นเพียรของคุณนะโชคลาภจะมาจากการลงมือทำซะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็มีโอกาสเหลือเกินว่า ในเรื่องของความรักเนาะมีโอกาสว่าอาจจะมีช้อยมีทางเลือกนะหรือมีคนมาให้เลือกนะคะถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วความรักจะหนักแน่นดีนะคะเหมือนกับว่าคู่ครองจะเชื่อฟังเราหรือมีความเคารพในตัวเราค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น ในช่วงเวลานี้เนาะ31 กรกฎาคมไปจนถึง 16 สิงหาคม 2517 จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณจะเป็นใหญ่เป็นโตหรือเป็น มีพลังงานของความมีพลังนะคะที่จะทำให้ผู้คนเชื่อฟังเชื่อถืออาจจะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้หรือว่าช่วงเนี้ยมวลพลังงานอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ใครที่ได้พบเห็นก็จะรู้สึกว่ามีความยำเกรงหรือเคารพค่อนข้างมากนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วยิ่งขยันยิ่งมุ่งมั่นยิ่งตั้งใจยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์แล้วก็ยิ่งร่ำรวยนั่นเอง ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ